สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเนสวีต้าปั่นนะคะ ใช้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะเนสวีต้าสูตรดั้งเดิมนะคะ ทั้งหมด2ซองนะคะ น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อน 100 ml นะคะ หรือใครจะใช้เป็นนมร้อนก็ได้ค่ะ นั้นยิ่งดีเลย จะทำให้เข้มข้นมากขึ้นเนาะ แต่แม่ค้าใช้เป็นน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อน 100 ml ค่ะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ 40 ml ค่ะ สูตรนี้หวานพอดีนะ แต่ใครคิดว่าหวานไปก็สามารถลดน้ำเชื่อมได้นะ แต่แม่ค้าว่าหวานพอดีนะ 40 ml นมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะ 30 ml ค่ะ เทลงใส่น้ำร้อนได้เลยนะคะ เทน้ำเชื่อมแล้วก็นมใส่ลงน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็นมจืดคาร์เนชั่นนะคะ นมจืดคาร์เนชั่น 40 ml ค่ะ เทลงไปในน้ำร้อนได้เลยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะ เนสวีต้าเราเอาใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าคน ใส่ไปก่อนแล้วคนไวอ่ะ เนสวีต้าเขาจะอืดเนาะ อันนี้เราคนนมข้นน้ำเชื่อมแล้วก็นมจืดให้เข้ากันให้ละลายในน้ำร้อนก่อนเนาะ เสร็จแล้วเทเนสวีต้านะคะ 2ซองเลยนะคะแม่ค้าใช้2ซองนะ ที่ร้านขาย 35 บาทนะคะ แต่ถ้าใครใช้เป็นนมร้อนก็สามารถเพิ่มราคาเข้าไปได้นะคะ 2ซองนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ น้ำแข็งหลอดเล็กค่ะ 1 แก้ว 22 ออนซ์นะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงนะ ต่อจากนั้น เทส่วนผสมทั้งหมดลงในโถปั่นได้เลยค่ะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดแล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ สูตรนี้ใครจะใส่เกลือเพิ่มก็ได้นะคะ ใส่เกลือเพิ่มให้กลมกล่อมก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ปั่นเสร็จเทจากโถใส่แก้วได้เลย เวลาถ้าใครใส่เกลือนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เกลือ เพราะว่าถ้านมกับเกลือใส่ด้วยกัน ถ้าเค็มออกมาจะไม่อร่อยนะ ถ้าใส่ให้ใส่นิดเดียวค่ะ เรียบร้อยค่ะ เนสวีต้าปั่นนะคะ แก้วนี้แม่ค้าขายอยู่ที่ 35 บาทนะคะ หรือใครจะขายมากกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่นะคะ ขึ้นอยู่กับทำเลพื้นที่แล้วก็วัตถุดิบที่เราซื้อมาเนาะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ